vivo X90 Pro 5G เข้าไทยแล้วนะคะ หลังจากที่รอคอยกันมาระยะหนึ่งสำหรับตัวเองค่ะที่เป็นแฟนทั้ง vivo แล้วก็แฟน ZEISS เนี่ยก็แอบรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆว่าตัวจริงจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ในที่สุดนะคะก็ได้เอาไปถ่ายภาพค่ะที่ประเทศเกาหลีนะ เป็นกล้องหลักสำหรับทริปนี้เลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ค่ะมีตัวอย่างภาพให้ดูแบบจัดเต็ม แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้อุ้มพาไปคุยกันเลยก่อนจะไปคุยเรื่องกล้องนะคะอุ้มขอเอาภาพนี้ขึ้นมาให้ทุกคนดูกันนิดนึงค่ะ ภาพนี้เป็นหนึ่งในภาพที่อุ้มชอบมากๆนะคะ หลังจากที่เอา vivo x90 Pro 5G เครื่องนี้ไปถ่ายที่เกาหลีมา และอย่างที่บอกค่ะ เวลาที่เราใช้เป็นเครื่องหลักนะคะ เราก็คาดหวังในทุกๆภาพที่เราถ่ายมาได้ อย่างแรกนะคะที่อุ้มคาดหวังจากภาพนี้ค่ะ ก็คือความคมชัดนะ ภาพนี้เนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะคะ ในส่วนที่ควรจะชัด มีความเบลอในส่วนที่ควรจะเบลอค่ะ อย่างที่สองที่อุ้มคาดหวังนะคะ จากการเอาไปถ่ายภาพนะก็คืออยากได้ bokeh style ที่มีความแตกต่าง เวลาที่เราไปถ่ายมานะคะ เราก็จะได้เนี่ย feeling ที่แตกต่างกันไป เวลาที่เราใช้ซอฟต์แวร์ของทาง ZEISS สไตล์ bokeh นั่นเองนะคะ และอย่างที่3นะคะที่อุ้มคาดหวังและอุ้มเชื่อว่าทาง vivo เนี่ยเก่งมากๆ ก็คือเรื่องของการจัดการ skin tone ของแบบนะคะ ไม่ว่านะจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งนะคะ ผิวหน้าความสว่างนะคะจนไปถึง shape ต่างๆนะคะ ของใบหน้าเองก็ตามทาง vivo เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ออกมาเป็นภาพที่ทุกคนเห็นตรงนี้ค่ะ งั้นมาดูก่อนละกันนะว่าอะไรทำให้เกิดภาพแบบนี้ได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยมาคุยเรื่องของความเจ๋งของชุดเลนส์นี้กันดีกว่าค่ะ ชุดเลนส์นี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดเลนส์ที่จัดเต็มที่สุดของทาง vivo ตั้งแต่เคยทำมาเลยนะ เริ่มจากเลนส์หลักของเขาค่ะ เลนส์หลักของเขาเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ดียังไงค่ะ ก็จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเราจะถ่ายในเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนนะคะ และนี่ถือว่าเป็นตัวแรกเลยทุกคนที่มีเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้ว co-engineer กับทาง ZEISS นะ co-engineer กับทาง ZEISS แล้ววางขายในไทยนะคะทำไมถึงบอกแบบนี้สังเกตดูดีว่าเรือธงนะคะ หลังๆมาเนี่ยที่มีเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วไม่ค่อยวางขายในไทยนะแทบจะไม่วางขายเลย แต่ว่าตัวนี้วางขายมาให้นะคะมาดูที่เลนส์ที่ 2 กันบ้างค่ะ เลนส์ที่2เนี่ยจะความละเอียดนะคะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็น IMX 989 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น IMX 758 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการถ่ายภาพ portrait เลยนะ ค่า f เนี่ยจะกว้างมากๆอยู่ที่ 1.6 แล้วก็เวลามาถ่ายนะคะ ก็จะได้เนี่ยคุณภาพที่ดีเหมือนที่มาโชว์ให้ดูไปเมื่อตอนเมื่อกี้นะคะนะที่เลนส์ที่ 3 ดีกว่า เลนส์ที่ 3 เนี่ยเป็นเลนส์ wide นะคะ เลนส์ wide ตัวนี้ 12 ล้านพิกเซล IMX 663 ค่ะ ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเก็บภาพในมุมกว้างเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีเป็น Laser Focus ตัวนี้นะคะ Laser Focus เนี่ยก็จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยที่เราถ่ายออกมาเนี่ยโฟกัสแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และด้วยความที่เขา co-engineer กับทาง ZEISS ใช่ไหมมันมีเทคโนโลยีหนึ่งที่ชื่อว่า T-Star อันนี้เจ๋งมากๆนะคะ เขาจะเคลือบนะตัวหน้าเลนส์ตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมเฉพาะของทาง ZEISS เลย ช่วยลดนะคะในเรื่องของ ghosting นะคะ หรือว่า stray light นะ พวกแสงสะท้อนต่างๆที่ไม่พึงประสงค์นะ ตัวนี้เนี่ยตัดไปได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้เป็นอย่างแรกนะในเรื่องของชุดเลนส์มาในเรื่องที่ 2 ดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ อุ้มจะเข้ามาที่โหมดกล้องให้ทุกคนดูกัน โหมดกล้องตอนนี้นะคะ อุ้มสามารถเลือกไปที่ Portrait ตรงนี้นะ แล้วเลือกที่ ZEISS Style Bokeh ตรงนี้นะคะ ZEISS Style Bokeh ตรงนี้มีให้เลือกเนี่ย 5 แบบหลักนะคะ เหมือนเดิมก็คือจะเป็น Biotar Sonnar นะคะ Planar Distagon แล้วก็ Cinematic นะคะ และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวนี้เลย ZEISS Scene Flare ค่ะ ZEISS Scene Flare เนี่ยจะช่วยนะทำให้เกิดเป็นแสง flare นะคะ แบบนี้เท่ๆขึ้นมา การที่ถ่ายด้วย ZEISS Scene Flare ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความแตกต่างมากกว่าเดิมอีกนะคะ ก็ทำออกมาได้สวยงามดี และเป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่เราสามารถจะเปิดกล้องหน้าแล้วกดสไตล์นะคะ เลือกใช้งานนะตรงนี้ได้นะคะ Biotar Sonnar Planar นะคะ Distagon แล้วก็ Cinematic นะตัวนี้นะคะ เป็นกล้องหน้าใช้ได้เป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็น X80 เนาะก็จะสามารถใช้ได้ที่กล้องหลังนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ในครั้งนี้เองนะคะ ก็จะมีการปรับแต่งอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty ต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นงานเก่งของทาง vivo อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สามารถจะปรับค่า f ได้ทุกคน เช่นสมมติคุณไม่อยากให้แบบอุ้ยไม่ชอบให้หลังมันเบลอเยอะมาก ก็สามารถที่จะปรับนะคะ f เป็น 5.6 นะคะ ปรับได้พวกนี้ได้หมดเลย หรือว่าต้องการให้มันแบบเบลอสุดๆนะคะ ก็ปรับได้ที่ f 0.95 ตรงนี้นะคะสำหรับตัว bokeh ใช้งานร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็ช่วยทำให้สามารถถ่ายภาพเนี่ยได้ดีมากขึ้น ถ่ายกลางคืนก็กดตรงนี้นะคะ เปิดเป็น Super Night นะเปิดแบบนี้ไว้นะคะ auto ไว้ได้เลยนะ ถ่ายกลางคืนก็จะช่วยถ่ายให้คนนะคะ ปรับแต่งนะเข้ากับความมืดนะ แต่ว่ายังมี skin tone นะคะที่สวยงามอยู่เนาะ หรือว่าถ้าเราเลือก Night Mode เองก็ตามนะคะ Night Mode ตัวนี้ก็สามารถถ่ายเนี่ยภาพในเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งยังมีอันนี้อุ้มจิ้มได้นะคะ ต้องการถ่ายเป็น Super Moon เป็น Astro นะคะ อุ้มเลือกเป็น Super Moon ให้ดูแล้วกัน Super Moon นะคุณสามารถแตะตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก background นี่เขามีมาให้ 3 อันนะ เลือก background แบบนี้ แล้วเราก็ถ่ายซูมนะคะ ดวงจันทร์เป็น Art Moon นะ เลือกได้เลย 1 เท่า 10 เท่า หรือว่าสามารถซูมนะคะ ตรงนี้ได้สุดที่ 40 เท่านะคะสำหรับการถ่ายพระจันทร์อีกด้วย ก็เป็นความเจ๋งหนึ่งที่ให้มาเนาะ เมื่อกี้เป็น Night ไปแล้วนะคะ มีโหมดสปอร์ตเนาะ มีอันนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเป็นแบบ High Resolution นะคะ หรือว่าจะเลือกนะ อันนี้ก็ดีนะ เป็น ZEISS Landscape นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกสไตล์ได้นะ มีให้เลือกหลายอันเลย เดี๋ยวอุ้มจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าถ่ายออกมาเป็นยังไง ก็เหมาะสำหรับเอาไปถ่ายนะคะ พวก landscape ตึกต่างๆนะคะ ก็ทำให้ออกมาเนี่ยเจ๋งแตกต่างกันดีนะ แล้วก็จะมีนะคะเป็น ZEISS Miniature Effect อีกด้วยนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆกันก่อนเนาะ แล้วจะมีนะคะเป็น AI Group Portrait นะ Dual View นะคะ พวกนี้สามารถจะใช้งานได้เลย อันนี้เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ และเรื่องที่ 3 นะ อย่างที่บอกไปว่าอุ้มต้องการ skin tone ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเปิดให้ดูแล้วนะคะ ในโหมด Beauty ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวลองโชว์ให้ดูสักภาพหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาเป็นภาพนี้แล้วกันเห็นหน้าชัดๆนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะปรับแต่งนะคะ ใบหน้าให้ยังมีความคือริ้วรอยเนี่ยแล้วแต่เรานะว่าต้องการให้มันเอาออกไปหมดขนาดไหนนะคะ แต่สังเกตดูภาพนี้นะคะ ไม่ได้สว่างมากมายนักนะ แล้วก็ตัวแบบเองนะคะ ก็เรียกว่า หันมาแบบอุ้ยไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังสามารถเก็บนะ เรื่องของ shape ใบหน้านะคะ แล้วก็เก็บริ้วรอยเนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เหมือนที่บอกไปอันนี้คืองานเก่งของทาง vivo นะคะ อันนี้คือสำหรับกล้องหลังนะ แล้วกล้องหน้าเป็นไงบ้าง โอ้สุดๆนะคะ skin tone ดีมากนะ ต้องใช้คำนี้ skin tone ดีมากนะคะ แล้วทุกครั้งที่เราใช้ vivo ในการถ่ายนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหน้าเราสวยว่ะหน้าเราดีนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะยังมีตัวอย่างภาพอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอเปิดให้ดูนิดนึง เป็นไงบ้างคะตัวอย่างภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะสำหรับเองก็คือสามารถถ่ายไปอัพขึ้นโซเชียลได้สบายๆเลย หรือคุณจะปรับแต่งต่อนะคะใน Lightroom เนี่ยเล็กๆน้อยๆคุณก็ไปปรับแต่งได้ง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือแนะนำเลย ทีนี้งานวิดีโอเป็นยังไงบ้างค่ะ ที่โหมดวิดีโอสิ่งที่อุ้มชอบที่สุดนะคือคุณสามารถปรับแต่งความ beauty ของคุณได้ แล้วจากเดิมนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยตื่นขึ้นมาถ่ายภาพเนี่ยมันทำให้เรา beauty งานวิดีโอนะคะ ก็ได้แบบนั้นเช่นเดียวกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ รวมทั้งอุ้มแนะนำนี่ให้กดที่คำว่า Style แล้วเลือกที่ Cinematic นะคะ มันจะเจ๋งมากๆ เพราะว่ามันจะได้ภาพนะคะที่หน้าชัดหลังเบลอแต่ว่าเป็นงานวิดีโอแล้วก็ทำได้เนียนด้วยนะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูกันนะคะสำหรับงานวิดีโอคุณสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 8K นี่เลือก 8K ได้นะคะ ส่วนกล้องหน้ายังสุดนะคะ ได้ที่ 1080p 60 fps ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าน่าจะมีการปรับนะคะ เรื่องของกล้องหน้าเนี่ยได้แล้วนะ ทีนี้ค่ะเวลาเราถ่ายเราก็จะถ่ายเป็น 4K เป็นหลักนะคะ 4K ตัวนี้คุณสามารถถ่ายนะคะ ในโหมดที่เป็น 4K Ultra Sensing Night Video เวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยมากๆนะคะ มันจะมีรูปนะพระจันทร์ขึ้นมาตรงนี้ เราสามารถกดนะคะ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอในเวลากลางคืนได้เป็นอย่างดีเลย รวมทั้งยังมี 4K HDR Night Video อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มพาไปดูตัวอย่างเนี่ยของงานวิดีโอกันนิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้ลองเปิดวิดีโอนะคะ โหมด Cinematic ค่ะอรินหันมาหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
หมู่บ้านคำชอน Culture Village
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ เป็นเจ้าชายน้อยนะ ยอดฮิตที่สุดของที่นี่ เดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับมุมที่เป็นมุมไฮไลท์เนาะ มองไปเห็นนี่แหละ นี่คือหมู่บ้านนะคะ กึมชอนเนาะ ที่หลายๆคนมาปูซานเนี่ยยังไงก็ต้องมานะคะ ก็เรียกว่ามีสีสันที่สวยงาม แล้วก็เดินถ่ายรูปเนี่ยได้ทุกจุดนะ 2 วิหยุดทีอะไรประมาณนั้นเลย ตอนนี้นะคะ ซอยนี้มืดมากทุกคน ในกล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันสว่างใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมืดเลยนะ ตัวนี้ถือว่าจัดการเรื่องของการถ่ายวิดีโอกลางคืนเนี่ย เก่งจริง เก่งจริง นี่คือมืด ตรงนี้ไม่มีแสงเลยทุกคน เนี่ยมีแค่ไฟนะคะ นี่เนี่ยเราจะเดินมาถึงจุดที่ไม่มีแสงของจริงแล้ว ดูดิ เก่งนะ ได้ขนาดเนี้ย เมื่อกี้นะคะพูดเรื่องของกล้องไปเยอะแล้ว ขอมาคุยเรื่องของ performance มานิดนึงแล้วกันเนาะ หลายคนจะแบบว่า อุ๊ย ถ้าไปถ่ายภาพสวยนะคะ แล้วเล่นเกมเนี่ยดีด้วยก็จะดีมากๆใช่ไหม และหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาใช้นะ ตัวที่เป็นชิปเซ็ตนะคะของ Dimensity นะ 9200 นะคะ ของ MediaTek นั่นเองนะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่อุ้มเนี่ยสงสัยเหมือนกันนะคะ เลยเอามา test เนี่ยหนักมากๆ สรุปว่าเฮ้ย performance มันดีเว้ย แล้วก็หลังจากที่ไปดูนะคะของหลายๆสำนักนะในการ test นะคะ เทียบกับตัว Snapdragon 8 Gen 2 นะคะ ผลปรากฏว่าการ test บางอย่างเนี่ยก็เรียกว่านอกจากจะเท่ากันแล้วบางอันก็ชนะอีกด้วยนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยเอามาเล่น ROV นะคะ ก็เล่นได้ลื่นๆเลย ไม่ใช่ลื่นธรรมดาลื่นมากนะทุกคนลื่นมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นพวกเกมต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เรียกว่าจัดเต็มมาให้เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะตัว RAM นะคะก็จะให้ RAM มานะเป็น 12 กิกนะคะ สามารถจะเพิ่ม RAM นะคะไปได้อีก 8 กิกเนาะตัว ROM นะคะ ความจุก็จะมีรุ่นที่เป็น 256 กิกนะคะ รวมทั้งตัวนี้ RAM ก็จะเป็น LPDDR5X ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสามารถ extended RAM ได้อีกนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าเรื่องของถ้าใครจะซื้อไปเล่นเกมนะคะ ก็เรียกว่าเหมาะมากๆนะ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปเพียงเดียว ทีนี้ค่ะเรื่องของการจัดการความร้อนเป็นยังไงบ้าง อย่างอุ้มเล่นเกมมาตอนนี้กี่นาที 4 นาที ไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องอุ่นเลยนะคะ ก็เรียกจัดการความร้อนได้ดีเลย มันมีการเพิ่มพื้นที่นะคะ Vapor Chamber เนี่ยถึง 35% นะคะ ก็ช่วยทำให้การกระจายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากๆนะคะ เล่นเกมเนี่ยได้ต่อเนื่องยาวๆแบบนี้เลยค่ะ รวมทั้งตัวเครื่องเองนะยังกันน้ำนะคะ อยู่ที่ IP IP68 อีกด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอันนี้เป็นสเปคแบบพื้นฐานนะของตัวที่เป็นมือถือเรือธงนะคะ จากทาง vivo อยู่แล้วนะ ทีนี้แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ให้แบตมาก้อนใหญ่เลยแหละ 4,870 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จเร็วมากนะ flash charge นะคะ จะอยู่ที่ 120 วัตต์ทุกคน ชาร์จเร็วขนาดนี้นะคะ ก็สามารถเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวๆนะ แล้วก็เอาไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอามาชาร์จนะ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่29 นาทีนะ เต็ม100นะคะ ใช้เวลาแค่ 8 นาทีนะ เต็ม 50 นะคะ ประมาณนี้นะ ก็อาบน้ำนะคะ ออกมาก็จัดเต็มแล้วนะ แล้วก็สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยนะคะ สเปคชาร์จไร้สายก็ไม่เบานะ 50 วัตต์เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะขอพามาคุยเรื่องของดีไซน์กันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ชอบมือถือสีดำเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าเครื่องนี้ถือว่าทำสีดำออกมาได้สวยดีนะ เรียกว่าเขามีการออกแบบนะคะ ตาม Golden Ratio เลย แล้วก็บอกเขาได้แรงบันดาลใจนะคะ จากพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นไปแบบนี้ แล้วตรงนี้เขาจะเรียกว่า Big Eye นะคะ ก็คือวางกล้องเนี่ยอยู่ในสีดำๆแบบนี้ ซึ่งเป็นสีดำที่ดำสนิทเลย ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า Extreme Imagination นะคะ แล้วก็เป็นคาดนะเงาๆแบบนี้ มีโลโก้ ZEISS นะคะ แล้วก็หนังตรงนี้จะเป็นหนังวีแกนนะคะ วีแกนเนี่ยจะลายค่อนข้างจะใหญ่กว่าหนังตัวอื่นนะคะ ที่เขามาทำเนี่ยหลังมือถือเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์นะ โลโก้ vivo นะคะวางอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสีดำที่ถือว่าเนี่ยเล่นกับแสงนะคะ ได้ถือว่าโอเคเลยนะ น้ำหนักของเขานะคะจะอยู่ที่ 214.85 กรัมนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะบางอยู่ที่ 9.34 มิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะ นอกจากจะวางกล้องมาตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยปกติอะมือถือที่มันมีเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว เวลาที่เราถืออะมันจะมีน้ำหนักด้านบนมากกว่าด้านล่างนะคะ แล้วเวลาที่ถือเนี่ยมันจะเงิบลงไปแบบนี้ หลาย ๆ แบรนด์ทำออกมานะคะ เวลาที่อุ้มจับเนี่ยใช้งานนะสมมติเวลาอุ้มใช้แบบนี้ใช่ไหมพิมพ์นู่นพิมพ์นี่นะคะ นิ้วชี้มันจะชอบไปติด แต่ว่าตัวนี้เหมือนที่เขาบอกไปนะคะ ว่าออกแบบมาตามหลักนะคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่วางมือนะคะในการพิมพ์นะแบบเนี้ยมันจะไม่ไปโดนเว้ยเอ้ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์เหมือนกันนะคะ ว่าสามารถที่จะทำได้แบบนี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาอ้วนๆใหญ่ๆหนักๆอยู่ท่อนบนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ vivo เนี่ยทำได้เก่งเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะการน้ำกันฝุ่นนะ IP68 นะคะ เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อันนี้สำหรับด้านหน้านะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วค่ะ เป็น AMOLED Display นะ refresh rate นะคะจะอยู่ที่ 120 Hz แสดงผลสีสันได้ โอ้โห สีสวยมากนะ คือต้องบอกงี้ เวลากล้องมันดีนะคะ สามารถจะถ่ายทอดนะสีสันได้ดีแล้ว ตัวหน้าจอต้อง support กันด้วยนะ เพราะว่าบางตัวกล้องดี จอไม่ค่อยสวยนะคะ จอไม่ค่อยแจ่มมันก็จะภาพออกมาแบบไม่ค่อยตรงนะคะ กับที่ตาเราเห็นนะ เพราะฉะนั้นจอตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลย จอยังเป็นจอโค้งอยู่นะคะ ยังโค้งค่อนข้างเยอะนะ เป็นโค้ง2ฝั่งนะคะ บนล่างประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราถือใช้งานนะคะ อันนี้ผมถือให้ดู อันนี้คือมืออุ้มค่อนข้างเล็กนะ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องก็ใช้ได้นะ 34.85 กรัมนะคะ ก็หนักเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรขนาดนั้นนะ รู้สึกว่าเวลาที่มาถือจริงอ่ะมันค่อนข้างเบากว่าน้ำหนักที่อยู่ในสเปคนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย อุ้มขอพามาดูหนังนิดนึงแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง
アイドル生命即終了。監督責任問われて俺の事務所も終わり。
เสียงดีเลยนะ เสียงดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลำโพง2ตัวนะคะ เป็นสเตอริโอนะ อยู่2ข้างตรงนี้นะคะ คุณภาพเสียงดีนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าการแสดงผลนะคะ หน้าจอเนี่ย ใช้ได้นะ ดีเลย สวยเลย อันนี้อุ้มเปิดความดังนะคะ ระดับไหนเดี๋ยวลองดู อันนี้คือสุด ดังประมาณนี้
N ステもう始まってるじゃん。
อ๋อ ดังนะ ดังนะโอเคสำหรับหน้าจอนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงต่างๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยสำหรับอุ้มนะคะเมื่อกี้ลืมบอกชื่อมันเนาะชื่อสีดำของเขานะคะ ชื่อว่า Legendary Black นะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้เพราะว่ามีแค่สีนี้สีเดียวนั่นเองมาถึงเรื่องสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของราคานั่นเองนะคะ บอกเลยแล้วกันนะ เจ้าตัวนี้ค่ะ vivo x90 Pro 5G นะคะ สามารถใช้งาน 5G ได้ตั้งแต่แกะกล่องเนาะสีมีสีเดียวสีนี้ค่ะ Legendary Black นะคะ ให้แรมมา 12 กิกค่ะ ความจุ 216 กิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 39,999 บาทนะคะ แล้วก็มีของแถมให้นะ ของแถมเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะ 1 เลยเป็น EVP card นะคะ ประกันหน้าจอแตก 2 ปี 1 ครั้งค่ะ รวมทั้งประกันตัวเครื่องนะคะ 2 ปี ตัวนี้เนี่ยมูลค่า 19,999 บาทนะคะ แล้วก็ยังได้นะในส่วนของที่เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ เป็น vivo 50 วัตต์ Vertical Wireless Flash Charger นะคะ ตัวนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 2,999 บาท ก็จะได้ไปทั้งคู่เลย ราคาแพงไหมนะคะ หรือว่ายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะสำหรับผมเองเนี่ยถ้าเทียบกับสเปคแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้ามันเบากว่านี้ได้นิดนึงก็จะดีมากๆเลยนะคะ คุณได้อะไรบ้างที่ราคานี้นะ คุณได้กล้องที่จัดเต็มมากๆนะคะ เซนเซอร์ 1 นิ้วที่อุ้มบอกไปแล้วเนาะว่าน้อยตัวจะขายในไทยนะคะ แล้วตัวนี้ยัง co-engineer กับทาง ZEISS อีกด้วย คุณจะสามารถถ่ายภาพนะคะ ด้วยตัวนี้เนี่ยโดยเฉพาะการถ่ายคนถ่ายแฟนนะคะ ประทับใจแน่นอนนะ ด้วย ZEISS สไตล์ bokeh นะคะ ซึ่งออกมาเนี่ยได้สวยงามมากๆ รวมทั้งนะการ co-engineer กับ ZEISS นะคะทำให้มันมีลูกเล่นต่างๆนะที่แตกต่างกับมือถือเครื่องอื่นเนี่ยได้เยอะมากๆเลย กล้องหน้าตัวนี้นะคะความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะ ถ่ายคนเนี่ยได้ดีสุดๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ skin tone ต่างๆ การปรับนะทำให้หน้าผอมลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เขาเก่งมากๆ แล้วยังมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ที่สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ระดับ 8K รวมทั้งยังมี 4K Ultra Sensing Night Video นะคะ ถ่ายเวลากลางคืนเนี่ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ คุณภาพเสียงดีนะ หน้าจอสวยงามนะคะ แล้วก็แบตอึดชาร์จเนี่ยชาร์จเร็วมากๆนะคะ ตอบโจทย์คนที่ชอบเล่นเกมเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับชิปนะคะ ที่เป็น MediaTek Dimensity 9200 นะคะ ก็เรียกว่าทำออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปดูนะคะได้ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศเลย วันนี้นะคะขอฝากไว้เท่านี้กับ vivo x90 Pro 5G เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ